สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องสีดอกอแก้วแฟมิลี่นะคะ เราก็จะพาพี่แก้วของเราไปลงน้ำนะคะ
สวัสดีครับ ยัง ครับยังครับ ยังยังครับ ยังเลยครับ ครับเร็วครับ ยังเลยนั่งครับ เออครับเร็วครับเร็วครับ ช้างของเราก็จะยืนแบบนี้ได้นะครับ ช้างของเราทำแบบนี้ก็ได้นะครับผม
เราจะพาพี่แก้วไปไหน
พาไปอาบน้ำครับผมบูสูง สูงเราของเราทำได้ครับไม่เป็นไรครับผม
ไปกันเลย
คนไม่บอกนะคนไม่บอกเองดอกแต่เองนะที่บอก
พี่กอแก้วของเราก็มาแล้วนะคะฝนก็ตกด้วยค่ะ
คือกันต้องเข้าใจนะ
ฝนตกแล้วนะคะ
ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวในโลก
เราจะพาพี่กอแก้วของเราไปอาบน้ำกันนะคะ พี่แก้วของเราก็อาบน้ำฝนไปก่อนแล้วกัน ฝนตกอย่างแรงเลยค่ะ
คนเดียวน่าลำบากมาก
กอแก้วของเราก็จะมาถึงแล้วค่ะ น้องกอแก้วของเราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็มาถึงฝั่งมูลแล้วนะคะ น้องกอแก้วของเรา น้องน้ำเพชรของเราก็รออยู่นะคะ พี่น้ำเพชรของเรารออยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำด้วยกันนะคะ เดี๋ยวตามไปเลยค่ะ น้องกอแก้วกับพี่น้ำเพชรก็มาถึงแล้วนะคะ เราก็จะไปลงน้ำมูลด้วยกัน วันนี้เรามาสองตัวนะคะ
หนุ่มหล่อของเรามาเจอสาวก็อยากจะ คัดคัดคึกคึกหน่อยนะครับ
อย่าบอกนะว่ากระดอแข็งอะกอแก้ว
มาเจอสาวน้ำเพชรก็เลยอยากตะคกตะเค็กคัดคึกนะครับ
เดินตามตูดเขาไปเลย ดมตูดน้ำเพชรไปเลยกอแก้ว เดินตามพี่ไปเลย วันนี้เรามาสองตัว บางวันก็มา บางวันก็มาตัวเดียวสองตัว วันนี้มาสองตัวเลย น้ำมูลก็ลงแรงอยู่นะคะ
น้ำลงครับน้ำลง
น้ำลงอย่างแรงเลยค่ะ น้องน้ำเพชรของเราก็มุดน้ำแล้วพ่อควรก็ล้างตัวให้น้องน้ำเพชรแล้วค่ะ โอ้โห
จอมลีลาพี่น้องเอ้ย
ขี่บ่
ไม่รู้
โอ้โห น้ำเป็นคลื่นเลยพี่กอแก้ว น้ำมูลก็ลงอยู่นะคะ น้ำมูลบ้านเราลงอย่างแรงเลย
ฝากสีดอกอแก้วด้วยนะคะแม่แม่ FC
สีดอกกอแก้วกับน้ำเพชรเรามาเล่นน้ำด้วยกันนะคะ
น้ำเพชร ฝากน้ำเพชร Family ด้วยนะคะ
ติดตาม Family
น้ำเพชรแฟมิลี่ค่ะ
น้ำเพชร Family ด้วยนะคะ สีดอกกอแก้ว Family วันนี้เรามาสองตัวกันค่ะ
เดี๋ยวลงเลย เนี่ย
น้องน้ำเพชรเราก็เล่นน้ำใหญ่เลยนะ
เดี๋ยวลงเลย เดี๋ยวมึง นี่ทำไมนี่เนาะ ลงมาดิ
ฝนก็ตกมาอีกแล้ว
ตอนกันแล้วน้องกัน
น้องน้ำเพชรกับกอแก้วก็เล่นน้ำเสร็จแล้วนะเราจะกลับบ้านกันแล้ว
สวัสดีครับเยี่ยม ครับมาเร็วครับ ครับเร็วเยี่ยมครับ เยี่ยม ครับครับเยี่ยมครับ ครับเยี่ยมครับเยี่ยม ครับนั่งครับขาดำขา ขาดำขา ไป ขาเลยขาเลยยกขาดำขาขา ยกขาดำครับเยี่ยม ไปเลย ไปกันเลย บน ติดตามน้องด้วยนะครับผมช่องใหม่ครับผมช่องใหม่ ช่องสีดอกอแก้วแฟมิลี่นะครับผม กับช่องน้ำเพชร ทารกนะครับ
น้ำเพชรแฟมิลี่เหมือนกัน
แล้วมือหูเนาะ
พากันเล่นน้ำเสร็จแล้วเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะฝนตกมาแล้วค่ะ ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะคะ สีดอกอแก้วแฟมิลี่ กับน้องน้ำเพชรแฟมิลี่นะคะเรามาเล่นน้ำด้วยกันนะคะวันนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยค่ะขอบคุณค่ะ